สวัสดีครับ วันนี้หงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับก็พามาดูไม้ราคาแพงนะครับที่คนภูเรือเขาปลูกกันนะฮะก็คือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับเขาเรียกว่าพยุงสายพันธุ์จีนนะครับสายพันธุ์ไหหลำแล้วก็เป็นสายพันธุ์เวียดนาม นะครับอันนี้วันนี้เราอยู่กับพ่อแคทนะฮะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมพ่อแคทนะครับ สุพรรณทองปั้นครับผม
ก็เป็นตัวแทนของหงมู่ด้วย
ครับร่วมงานกับครับดูแลกับพี่ไอ้นั่นแหละครับ
นะฮะดูแลเกษตรกรแถวนี้ด้วย อ๋อครับมีคนสนใจปลูกเยอะไหมครับคุณพ่อ
ที่ปลูกกับผมนี่ก็มีอยู่ประมาณ 6-7 เจ้าครับ
อ๋อ6-7 เจ้านะครับ
เพราะว่าเขาก็เริ่มปลูกเมื่อปีที่แล้วอะครับ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้อายุกี่ปีครับ
ตัวนี้ประมาณ3 ปี 7 เดือนครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมดูนะครับ3 ปีโตขนาดเนี้ยท่านผู้ชมดูเนี่ยความสูงนะประมาณ 7-8 เมตรนะครับสูงมากสูงมากใหญ่มาก
ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่ผมไม่ตัดนี่รุ่นนี้หมดนะครับ
ครับ พ่อแคทครับนี่ปลูกไปกี่ต้นฮะรวมๆแล้วเฉพาะสวนของเราเองเนี่ย
ปลูกทั้งตั้งแต่ปลูกมาตั้งแต่ปี 61 ถึงปีนี้รวมกันทั้งหมดก็ 1,400 ต้นครับ
ครับ 1,400 ต้นนะครับท่านผู้ชม 1,400 ต้นเนี่ยราคาประกันขั้นต่ำนะครับที่หงมู่ไทยแลนด์เนี่ยที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนะครับแล้วก็รับซื้อคืนเนี่ยต้นละ 10,000 บาทนะฮะราคาประกันขั้นต่ำเลยต้นละ 10,000 บาทราคาอาจจะสูงกว่านี้นะครับสูงกว่านี้ก็คือซื้อราคาจริงตามตลาดณเวลานั้นๆนะครับต้นละ 10,000 บาทเนี่ย 1,400 ต้นก็ตกประมาณสัก14 ล้านบาท ถ้าเป็นเงิน14 ล้านบาทจริงๆเนี่ยพ่อแคทคิดว่าโอเคไหม
โอเคครับสำหรับเกษตรกรครับ
สำหรับเกษตรกรโอเคเนาะ 14 ล้านนี่สำหรับเกษตรกรที่ทำการเกษตรมาบางทีทำการเกษตรมา50
ครับ
ไร่นะครับปลูกมันปลูกอ้อยปลูกยางปลูกปาล์มปลูกไปปลูกมาเนี่ย50 ไร่เนี่ยยังเก็บเงิน10 ปีผ่านไปเก็บเงิน14 ล้านได้ไหม
ล้านเดียวยังไม่ได้เลยครับ
ขนาดล้านเดียวยังไม่ได้นี่คือความจริงนะท่านผู้ชมความจริงแล้วไม่ใช่ไม่ได้ตังค์อย่างเดียวนะยังเป็นหนี้ธกสอีกยังเป็นหนี้ธกสอีกต้องไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างราคาตกต่ำนะราคาไม่ได้แพงเลยยิ่งมาเจอโควิดแบบนี้นะครับราคาไม่สูงเลยแต่ที่สูงที่ขึ้นไปก็คือ1ค่าน้ำมัน2ค่าปุ๋ย3ค่าแรงงาน และแรงงานก็หายากด้วยค่าแรงก็แพงอีกต่างหากนะครับถ้าเรายังไม่พัฒนานะครับไม่ปรับปรุงตัวหมายถึงว่าไม่หาพืชชนิดที่มันมีราคาเพิ่มสูงๆมูลค่าแพงๆนะครับถ้าเราไม่หาไม่ทำแบบนี้รับรองตายแน่นอนครับเกษตรกรไทยนี่ต่อไปสูญพันธุ์แน่สูญพันธุ์ก็คือการแข่งขันมันสูงการแข่งขันมันเยอะนะครับราคาที่ดินก็สูงราคาอะไรคราวนี้ก็มี นักธุรกิจคนจีนเนี่ยมาเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยเยอะแยะมากมายเลยต่อไปก็จะสู้เขาไม่ได้ละเพราะฉะนั้นนะครับไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวนะครับคือเราต้องปลูกพืชที่มีมูลค่าเพิ่มสูงราคาสูงๆราคาแพงๆแบบตัวเนี้ยนะครับไม้ฮวงหัวลี่นี่รู้ไหมว่าในตลาดจีนนะครับราคาต้นหนึ่งนะครับประมาณ 50,000 นะประมาณ 50,000 บาทในประเทศจีน แต่สำหรับในประเทศไทยเนี่ยเราตีต่ำไว้เลยต้นละ10,000 บาทพอถ้าได้ต้นละ10,000 บาทนะครับเพราะมันจะมีภาษีส่งออกภาษีนำเข้ามีค่าขนส่งมีค่านู่นนี่นั่นนะครับบวกค่าโสหุ้ยต่างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายของผู้ที่ร่วมหุ้นร่วมทุนกันที่มาทำนักลงทุนนะที่เขามาซื้อไม้ตัวนี้ไปขายต่อนะครับเราก็ตีต่ำไว้เลยต้นละ 10,000 บาท 1,400 ต้นก็ตกประมาณ14 ล้านบาท14 ล้านบาทเนี่ยถือว่าเกษตรกรคนหนึ่งนะครับในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งครอบครัวนี่อยู่ได้สบายๆเลย14 ล้านบาทนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ10 ปีตัวนี้ปลูกมาแล้ว3 ปีนะครับท่านผู้ชมอีก7 ปีเองนะครับอีกแค่7 ปี3 ปีปลูกมาแล้ว
3 ปี 3 ปี 7 เดือน
ก็หายใจแป๊บเดียวนะพูดถึง3
ครับ
ปีนี่รู้สึกว่าเร็วนะ
เร็วครับแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วมันโตได้ขนาดนี้ถามว่าพ่อแคทจะต้องมาดูแลมาทำอะไรไหมไม่ต้องแล้วนะครับถ้าต้นสูง
ครับ แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับที่นี่ก็ แค่ดูแต่เช้าเย็นเช้าเย็นไม่ได้ดูอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าต้นโตขนาดนี้แล้วก็ปล่อยได้เลยเนาะ
ครับ
มันแทบจะไม่ต้องทำอะไรคราวที่แล้วเนาะเราไปดูในสวนที่พ่อแคทปลูก
ครับ บุกเซมแก้วมังกรตรงนั้น
อ๋อโอเคตัวนั้นน่ะสวนตรงนู้นนะครับเราไปดูมาแล้วปีที่แล้วผมไปดูนะครับปีนี้น่าจะโตขึ้นละ น่าจะโตขึ้น
ก็ คุณโต้งมาประมาณเดือนต้นเดือนนะครับต้นปี
ครับผม ต้นปี
ว่าคุณโต้งว่าเดือนกรกฎาจะมาอีกครับ
ครับ
ครับ
ก็น่าจะโตขึ้นแล้วมั้งป่านนี้ผ่านฝนมาอีกฝนหนึ่งละ
ครับ ครับครับ
นะ ก็มีคนสนใจที่จะปลูกกับเราเนี่ยที่จริงคนรอดูเยอะนะ ผมว่าคนรอดูเยอะเลย
รอดูเยอะครับคนรอ
รอติดตามว่าจะขายได้จริงไหม
นั่นแหละครับนั่นแหละ
นะ อันที่เขาห่วงนี่ห่วงเรื่องอะไรฮะ คนที่ยังไม่ได้ปลูกอ่ะคือเขาเห็นแล้วแต่ว่าเขายังไม่กล้าปลูกเนี่ยเพราะอะไร
คือ เกษตรกรฝังใจไม่ใช่ว่าเขาไม่นั่นเมื่อก่อนอ่ะมีคนมาส่งเสริมนะที่บ้านเนี่ยให้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมอะครับ
ครับ
ขนาด
แล้วไม่ซื้อ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ยังโดนหลอกเหมือนกัน
แล้วไม่ซื้อ
<laughs> ไม่ซื้อไม่มีปลูกแล้วไม่หายไปเลยไม่มีใครมานั่นเลย
ครับ หนึ่งมะพร้าวน้ำหอมโดนมาละแล้วมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลย
ครับ ครับ ก็พวกตะกูยักษ์อะครับ
ตะกูยักษ์
ล่าสุดนี่ตะกูยักษ์นั่นแหละครับ
ครับ แล้วมีอะไรอีกครับ
ที่โดนก็นี่แหละครับ
โกโก้อะไรนะที่มาใหม่ๆเนี่ยโกโก้ก็ส่งเสริมกระท่อมนะฮะ
ครับกระท่อมก็ปลูก
ส่งเสริมให้ปลูกแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ
<laughs> ไว้แค่ นั่นแหละส่วนมากมัน
เพราะอะไรครับเขาเรียกว่าทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังตรงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือเขาเรียกว่าพืชกระแสนะครับแบบนั้นก็คือพืชกระแสปั่นกระแสขึ้นมาเรียบร้อยก็ขายต้นกล้าพันธุ์แล้วก็ปิดบริษัทหนีที่มันเป็นกระแสเพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้มีตลาดจริงตั้งแต่แรกคือมันตลาดมันไม่ได้กว้างจริงตั้งแต่แรก
ครับครับ
แต่มันต่างออกไปนะครับจากไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยจากไม้พยุงเนี่ยสังเกตดูง่ายๆพยุงไทยตอนนี้อยู่ในป่าเหลือไหมครับไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเพราะอะไรครับในวัดในโรงเรียนเขายังไปลักลอบตัดเพราะอะไรเพราะมันมีตลาดนะครับสุดท้ายตายที่ตลาด คุณลองดูที่ว่าไม้อย่างอื่นเนี่ยที่เขามาส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมอย่างเงี้ยมีการลักลอบขโมยมะพร้าวน้ำหอมไปขายเป็นล่ำเป็นสันไหมมันก็ไม่มีนะครับเพราะว่าตลาดที่จริงแล้ว Demand supply นะมันมีอยู่นะครับก็คือว่าอย่างมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยแถวก็เขาผลิตกันเยอะแล้วพูดง่ายๆเขาผลิตกันเยอะแล้ว แล้วก็ประเทศเวียดนามก็มีประเทศนู้นประเทศมีการแข่งขันนะครับแล้วก็ตลาดก็ไม่ได้ชัวร์อะไรราคาก็ไม่ได้แพงมากมายแต่สำหรับตัวนี้รู้เลยว่าไม้นะครับไม้ฮวงหัวลี่หรือไม้พยุงเนี่ยแพงจริง ไม้พยุงไม่ว่าจะเป็นพยุงอะไรก็แล้วแต่อะ พยุงเนี่ยพยุงไทยยังหมดเลย
ครับ
ภาษาอะไรนะครับแต่นี่เหลือพยุงปลูกนะตัวนี้เป็นพยุงปลูกแล้วถูกต้องตามกฎหมายด้วยทำไมมันถึงจะขายไม่ได้นะครับก่อนอื่นคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับตะกูยักษ์อย่างเงี้ย คุณเคยเห็นโรงงานรับซื้อตะกูยักษ์ไหม เคยเห็นเฟอร์นิเจอร์ตะกูยักษ์เคยเห็นลักลอบตัดตะกุต้นตะกูยักษ์ไหม ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้มีตลาดจริงมันไม่ได้แพงจริง จีนไม่ได้ซื้อกันทั้งประเทศจริงๆแต่ตัวนี้ไม่นะครับท่านลองกด search เข้าไปค้นหานะครับคำว่า most expensive wood in the world most expensive wood in China ก็คือไม้อะไรที่มันแพงที่สุดในจีนไม้อะไรที่แพงที่สุดในโลกท่านจะรู้นะครับอย่ามาดูเว็บไซต์ไทยอย่างเดียวนะครับดูว่าตลาดจีนตลาดโลกเนี่ยเขาต้องการไม้ฮวงหัวลี่จริงไหม นะฮะกลับไปดูในคลิป YouTube ย้อนหลังก็ได้นะครับที่พ่อแคทดูหมดแล้วดูหมดแล้ว
ดูคลิปดูหมดครับ
ก่อนที่จะลงทุนปลูกนะก่อนที่จะกล้าปลูกแบบนี้นะครับท่านต้องศึกษามาอย่างดีแล้วนะครับศึกษามาดีแล้วก็คือว่ามันมีตลาดจริงแน่นอนผมพาไปดูแล้วนี่
ครับก็เห็นในตลาดคุณโต้งไปดู
ในตลาดนะ แล้วเดือนหน้านะครับข่าวดีก็คือว่าเดือนหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูตลาดอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศเวียดนามนะครับจะพาไปดูตลาดคือของพวกนี้มันมีตลาดจริงและเราพูดกันในความจริง ที่ผมบอกเพราะแคทว่าอีก3ปีผ่านอีก3ปีตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะผมเคยบอกว่า ผมอยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้มีต้นแบบนี้
ครับ
แล้วมันก็มีอยู่แล้วหลังบ้านพ่อแคทเองเลยมีต้นโตๆแบบนี้ถามว่าต้องไปทำอะไรมันไหมก็ไม่ต้องทำอะไรนี่ครับเราอยู่กับความจริงแล้วถามว่าถ้าบริษัทหงมู่นะครับหลอกขายต้นกล้าพันธุ์แล้วก็ปิดบริษัทหนีวันนี้ก็ไม่ต้องมานะครับเพราะว่าต้นกล้าพันธุ์ผมขายไปแล้วนี่ขายต้นกล้าพันธุ์ไปแล้วก็ไม่รู้จะไปทำไม
ทีแรกก็ไปเอามาให้จากกาฬสินธุ์ก็หวั่นๆเหมือนกันก็บอกว่าเอ้าเขาไม่ซื้อก็เอาไว้ ทำอะไรของตัวเอง
ซื้อแน่นอนครับซื้อแน่นอนเพราะว่าอย่างนี้พ่อแคท หงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเป็นบริษัทซื้อขายไม้นะ บอกตรงว่าธุรกิจหลักของเราคือธุรกิจขายไม้ซื้อขายไม้ฮวงหัวลี่นี่แหละและคราวนี้ก่อนที่จะได้ไม้ฮวงหัวลี่มาเนี่ยมันต้องปลูกก่อนเพราะอะไรไม้ฮวงหัวลี่มันไม่ได้มีในป่ามันไม่ได้มีทั่วไปในประเทศไทยมันไม่มีใครมีนะในป่านะประเทศไทยไม่เคยมีมันเป็นไม้ที่มาจากจีนมาจากเวียดนามเพราะฉะนั้น การที่จะขายไม้ได้มันก็ต้องปลูกก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากต้นกล้านะครับเริ่มจากต้นกล้าแล้วเราต้องเก็บสารระบบทุกอย่างนะครับเก็บขึ้นทะเบียนไว้เลยก็คือว่าชื่อที่อยู่เบอร์โทรของ เกษตรกรทุกคนที่ปลูกนะครับในเมื่อเราส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยเราจะมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรจำนวนต้น แล้วก็ขึ้นทะเบียนให้มีใบรับรองสายพันธุ์ใช่ไหมฮะที่เอามา
ครับรับรองสิ่งของสายพันธุ์
ทุกอย่างนะครับเก็บข้อมูลหมดเพราะอะไรครับเพราะเราเก็บซื้อไม้ สุดท้ายมาเราซื้อไม้นะครับเป็นธุรกิจหลักของเราเลยแต่ถามว่าเราต้องบังคับไหมไม่ได้บังคับนะครับถ้าท่านมีตลาดที่อื่นที่จะไปขายท่านขายได้เลยไม่มีปัญหาเราไม่ได้ผูกมัดนะฮะแต่ถ้าท่านจะขายให้เราเนี่ยเราซื้อ 100% ซื้อทุกต้นด้วยอันนี้ก็คือที่จะไปเวียดนามเดือนหน้าเนี่ยผมไม่ได้พาไปดูตลาดอย่างเดียวนะครับผมพาไปคุยกับ เฒ่าแก่เจืองซึ่งเป็นเฒ่าแก่ที่รับซื้อไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยรายใหญ่สุดในประเทศเวียดนามและส่งจีนนะครับแล้วเราไปฟังจากปากของเฒ่าแก่เจียงว่าไม้ฮวงหัวลี่ที่คนไทยปลูกเนี่ยจะซื้อไหม อนาคตสดใสไหมมันมีตลาดจริงไหมเฒ่าแก่เจียงก็บอกเลยนะครับว่าอันนี้โทรคุยกันนะคุยกันอยู่นะว่า มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้สำคัญก็คือท่านปลูกหรือยังมีหรือยังแบบนี้แล้วมันเข้าแก่นหรือยัง ถ้ามันเข้าแก่นและอายุครบ10 ปีนะเข้าแก่นเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยทีมงานของผมจัดการให้หมดเลยเฒ่าแก่เจืองเนี่ยพร้อมที่จะส่งนักวิชาการนะครับผู้เชี่ยวชาญจากเวียดนามนะครับจากเวียดนามมาลงที่นี่เลยมาสอนเลยสอนว่าวิธีการขุดยังไงนะครับขุดเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยขุดลงไปแล้วล้มต้นลงมาเนี่ยเขาแซะกับพีไม้ออกยังไงเอาแก่นไม้ยังไงเก็บรักษายังไงแล้วขนส่งยังไง
ก็ว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีขายนะแถวนี้ก็มีไม้พยุงไทยก็มีคนมาซื้อนะ
ครับ ครับ
กิโลละ200
พยุงไทยก็มีคนมาซื้อกิโล 200ตัวนี้กิโลละ500นี่คือราคาประกันขั้นต่ำนะครับในประเทศไทย
ครับ ครับ
บอกเลยนะครับพยุงไทย
ผมก็ยังรู้เลยว่าใครเป็นคนซื้อครับ
ตลาดมันมีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับที่จริงตลาดคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีคนซื้อที่ถามว่ามันจะมีคนซื้อไหมมีคนซื้อไหมเอาแค่พยุงไทยเนี่ยเขาก็ซื้อแล้วกิโลละ200แต่ตัวนี้มันเป็นพยุงจีนเนี่ยแพงกว่าพยุงไทยอีกลายไม้สวยกว่าอีกทำไมจะไม่มีใครซื้อมีแน่นอนครับที่แน่ๆก็คือบริษัทเราเนี่ยรับซื้อแน่นอนถ้าเราไม่ซื้อนะครับเราก็คงไม่ต้องมาวันนี้ไม่ต้องมาติดตามเกษตรกรผู้ปลูกหรอกปลูกไปแล้วก็ปลูกที่ไหนก็แล้วแต่พอเราขายต้นกล้าอย่างเดียวแบบนั้นไม่ใช่นะฮะไม่ถูกนะฮะเพราะว่าของเราเนี่ย
ซื้อ นั่นแหละทีแรกก็วันๆไปเอามา100 ต้นก็ว่าทดลองแต่พอดี ดร.เจษฎาว่าจะมาหาเขาก็มาจริงๆอะครับอ้าว
ครับ มาครับ
ก็ทีนี้ก็เอาแล้วทีนี้อะ
มาครับมาแน่นอน
เล่นซะปลูกไป700แล้วก็ปีนี้อีก700ครับ
ครับผม14 ล้านบาทเนี่ยถ้าใครมีความมั่นใจตรงเนี้ยนะ14 ล้านบาทได้เลยเนี่ยได้เลย 1,400 ตัน 1,400 ต้นนะคราวนี้ถ้าสมมติว่ามีกำลังก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆมันก็จะมีเงินหมุนเวียนตลอดเพราะว่าเราไม่ได้ขายพร้อมกันนะฮะสมมติของพ่อแคทนะต้นนี้ใหญ่ อาจจะขายสัก100-200 ต้นไปก่อนขาย100-200 ต้นไปก่อนทำทุน ซื้อที่ปลูกใหม่ก็ได้หรือจะไปเช่าที่ปลูกหรือจะไปปลูกตรงไหนเพิ่มเติมก็ได้
ก็ตอนนี้ก็สั่งคุณไนท์ไว้อีก100 ต้นเพราะว่าอย่างที่ว่างอีกก็คิดว่าได้อีกประมาณสัก100
ครับ
ต้น
ครับผมทำไปเรื่อยๆครับเก็บสะสมไปเรื่อยๆ
เพราะว่า ครับ ก็เหมือนต้นนี้แหละครับก็ปลูกแซมเพราะว่าเดี๋ยวให้ต้นนี้ล้มต้นนี้ก็เอาต้นนี้แต่จะใหญ่ขึ้นมาก็
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ก็ปลูกทีๆกันไว้อะเห็นเขาปลูกกันก็ ไม่มีที่เยอะก็ปลูกแซมไว้อะครับ
อยากให้ฝากครับถึงเกษตรกรทางบ้านนะครับสำหรับ คนที่สนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่แต่ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับดูข้อมูลนู่นไปนี่มาแต่ยังไม่ตัดสินใจปลูกเพราะแค่จากในฐานะของคนที่ปลูกมาแล้วเนี่ยให้ความคิดเห็นหน่อยขอความคิดเห็นหน่อยว่าตัวนี้มันน่าปลูกมันมีอนาคตไหมเอาจริงๆเลย
ครับมันก็ สำหรับเราคนเกษตรกรเราไม่ได้มีเงินเดือนมีอะไรเนาะ
ครับ
นี่แหละคือคิดว่าเมื่อเราแก่เฒ่าไปเราทำงานไม่ได้
ครับ
ตัวนี้แหละที่จะช่วยเราในตอนที่เราแก่เฒ่าอะครับผม
ครับน่าปลูกนะตกลง
น่าปลูกก็ตัวน่าปลูกครับอย่างผมนี่ก็สะสมไว้เหมือน ผมปลูกไว้ลงทุนได้ปีละหมื่นละหมื่น
ครับ
ถ้าผมเอาไปฝากธนาคารไว้ก็คงไม่ได้
พูดถูก
ใช่ครับ
พูดถูกถูกเลยครับ
นี่แหละเขาว่า พวกเรานี่จะให้ไปลงทุนอย่างอื่นก็คงไม่ไหวเรา ก็ทำแค่เป็นเกษตรกรนะครับ
ครับ
จะไปให้ลงทุนกับหุ้นกับอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
ก็คิดว่าคุณโต้ง พามาปลูกต้นไม้นี่แหละที่จะทำให้เราอยู่ได้อะครับ
ครับ ผมไม่ได้พาให้ปลูกต้นไม้ทั่วๆไปซึ่งราคาถูกผมพาปลูกต้นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งเลยในตลาดจีน
ครับ
แล้วเป็นต้นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แพงกว่าพยุงไทยก็คือแพงที่สุดแล้วแหละในประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมพาปลูกของแพงเนี่ยถ้าใครไม่ปลูกก็ไม่รู้จะว่าไงถ้ายังไปปลูกของถูกอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทิ้งไปเลยของถูกนะฮะของถูกเราปลูกอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่เอาตัวของแพงนี่มาแซมเข้าไปนะฮะมาแซมเข้าไปมาปลูกเพิ่มเข้าไปเพื่ออะไรครับเหมือนที่พ่อแคทบอกว่าเกษตรกรนะฮะไม่ได้มีทางเลือกเยอะแยะ
ใช่ครับ
เกษตรกรเวลาแก่เฒ่าไปนะไม่ได้มีเงินเกษียณไม่ได้มีเงินเกษียณอะไรเลยบำเหน็จบำนาญไม่มีเลยตัวนี้ครับคือเงินบำเหน็จบำนาญของเราในตอนแก่เฒ่านะครับอาจจะส่งถึงลูกถึงหลานได้อีกนะครับ10
ใช่ครับ
ปีนี่ถือว่าไม่นาน
อย่างผมนี่ก็คิดลูกสาวสองคนก็บอกว่าแบ่งให้คนละไร่แล้วล่ะคนละ100 ต้น
โอ้โหแค่นี้ก็หลายล้านแล้วครับ
ครับก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับเขาให้เขาแบ่งให้เขาเลยตอนนี้นะครับแบ่งให้เขาดูแลเลย
หลายล้านบาทนะฮะ ก็ ครับ ออกแบ่งให้เขาดูแลแล้วเขารู้ไหมครับว่าต้นไม้นี่คืออะไรยังไง
ครับ ก็รู้อยู่ครับเขาก็ ดูเหมือนกันแหละดูใน YouTube นั่นแหละครับเขาก็ครับ
ครับผมครับตัวนี้ก็เอาสรุปแล้วคือยืนยันนะว่าผมเนี่ยคุณโต้งเนี่ยมีตัวตนจริงดร.เจษฎามีตัวตนจริงแล้วเราก็มาดูแลจริงแบบนี้เนาะ
ครับครับ
แล้วต้นไม้ต้นนี้ก็คือไม้ฮวงหัวลี่จริงๆ
ครับผม
นะครับนี่มาอยู่กับคนไทยแล้วผมภูมิใจนะดีใจนะที่มันอยู่กับคนไทยแล้วเพราะที่ผ่านมา 4-5 ปีที่ผ่านมาผมไปดูในจีนมันอยู่ในสวนของคนจีนอยู่ในสวนของคนเวียดนามแล้วราคามันแพงที่สุดในตลาดจีนไอ้เราเห็นเมื่อไหร่จะมาอยู่เมืองไทยแล้วจะอยู่ในสวนของคนไทย แล้วส่งไปขายยังจีนเอาเงินคนจีนกลับมาให้คนไทยเมื่อไหร่มันจะเป็นแบบนั้นใกล้แล้วครับตอนนี้ใกล้ความจริงเข้าไปเรื่อยๆนะครับใครที่ยังไม่ปลูกใครที่ยังไม่ตื่นตัวตื่นตัวได้แล้วนะครับใครที่ยังไม่พัฒนายังไม่ปรับปรุงนะปรับปรุงเลยเพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยแพงขึ้น3 เท่าปุ๋ยแพงขึ้น3 เท่าค่าไฟนี่แพงขึ้น 25% ทุกอย่างค่าแรงงานแพงขึ้นหมดค่าใช้จ่ายทุกอย่างแพงขึ้นหมดแต่ถ้าท่านปลูกของถูกอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเมื่อไหร่มันจะพ้นหนี้สินธกส.สักทีเมื่อไหร่ท่านจะมีเงินสักทีพูดง่ายๆท่านจะรวยลืมตาอ้าปากได้สักทีอันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อแคทนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการเนาะที่อำเภอภูเรือ
ครับผม
จังหวัดเลยตำบลอะไรฮะ
ตำบลสารตมครับ
ตำบลสารตม
อำเภอ
อำเภอภูเรือจังหวัดเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ